มาดูไฮไลท์ของการแข่งขันฟุตบอลประชาชนชิงแชมป์ภาคใต้กันครับ คู่ชิงชนะเลิศครับระหว่างยะลาในเสื้อสีเขียวครับ พบกับ นราธิวาสในเสื้อสีเขียวเข้มดำครับ เกมคู่นี้เล่นกันที่ สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับดูจังหวะนี้ครับ โอ้โห ยะลาทักทายก่อนครับแต่ว่าชาร์จไม่โดนแล้วดูอีกครั้งของ ลูกยิงไกลแต่ว่าเป็นผู้รักษาประตูครับดิบูวานาเกะที่เซฟไว้ได้ จังหวะของนราธิวาสบ้างครับ จังหวะเปิดเข้าไปแล้วดูจังหวะยิงลูกนี้แต่มันไม่ตรงกรอบครับ โหเจ้าตัวเสียดายเลยครับหมดเวลาการแข่งขันครับทั้งคู่เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษนะครับ เบียดกันมากครับ ห้าคนแรกนี่เสมอกันสี่ประตูต่อสี่ครับพลาด คนละ เม็ดครับ แล้วดูครับจังหวะนี้คนที่หกครับ พลาดทำให้ ยะลาครับที่คมกว่าครับเอาชนะไปได้ ห้าประตูต่อสี่ครับ คว้าแชมป์พร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทไปครองครับโดยมีดร.นาทีรัชกิจปราการประธานคณะที่ปรึกษานายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานปิดด้วยนะครับขณะที่รองแชมป์ครับ นราธิวาสรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทครับ
สวัสดีค่ะ ดรนาทีรัชกิจประการพร้อมด้วยทีมงานนะคะ วันนี้เราพี่น้องในจังหวัดพัทลุง ยินดีมากๆค่ะ กับแชมป์ที่ได้ในวันนี้ก็คือจังหวัดยะลานะคะ รองก็ไม่ธรรมดาค่ะ วันนี้ สองสาม ตำแหน่งนี้อยู่ใน สาม จังหวัดภาคใต้หมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราอยากให้ปีหน้านะคะ สิบสี่ จังหวัดยังเหลืออีก สิบเอ็ด จังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเราได้ร่วมกันพัฒนาตัวเอง ได้มาร่วมกัน เข้าร่วมกิจกรรมฟุตบอลเยาวชนภาคใต้นะคะ ซึ่งเป็นประเพณีที่เราจัดกันมายาวนานนะคะ ไม่ใช่เวลาน้อยๆ เกือบครึ่งอายุแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบแปด ปีเนี่ย กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความรักความสามัคคีที่แต่ละจังหวัดจะต้องมาร่วมลุ้นนะคะ วันนี้หลายๆท่านคงได้รับชมจากแฟนเพจแล้วนะคะว่าสนุกแล้วก็มันขนาดไหน วันนี้เรามีรางวัลมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทเดี่ยวหรือประเภททีม เพราะฉะนั้นวันนี้ สิบ วันที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกแฟนทุกท่านเลยที่ร่วมชมกันในเรื่องของเพจนะคะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านวันนี้รวมถึง ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านค่ะ ดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงทุกท่านที่ได้เข้ามาชมนะคะ ไลฟ์สดหรือแม้แต่ อยู่ในกิจกรรมนี้เอง ก็รู้สึกว่าสนุกนะคะ เพราะว่ากีฬาเนี่ยฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่คนต้องมีใจรักมากๆเลยถึงจะเข้ามาเชียร์ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนได้มีความสุขกับอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ และเราหวังว่าปีหน้านะคะ เราจะกลับมาฟื้นฟูอีก